รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door.
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมวันนี้กลับมากับบรรยากาศเหมือนเดิมอยู่แล้วครับทุ่งหญ้าเขียวเขียวชอุ่มชอุ่มนะครับผมมาตามหาใครครับทองกวาวสิครับผมรอบนี้ถ้าเกิดลำนี้มาแล้วยังไม่ไปรอบหน้าต้องเกวียนแล้วครับผมเพราะว่าน้องๆเจ้ากระบือของเรายังเล่นน้ำอยู่เลยนะครับผมแต่ที่แน่นอนนะครับผมคันนี้ไม่เคยตกน้ำจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนเพราะมันคือรถมือเดียวป้ายแดงออกศูนย์ไทยมีประวัติเช็คกิโลทุกระยะจากศูนย์วิ่งเพียงแค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นมันคือ Audi ตัวไหนครับผม Audi ที ที S Line นะครับผมเป็นตัว ห้าห่วงทนหายไปหนึ่งห่วงก็เหลือสี่ห่วงนั่นก็คือ Audi ของเรานั่นเองนะครับผมหลายๆท่านจะรู้จักกับ ลุคลุคนี้โฉมนี้เป็นอย่างดีเพราะว่า Audi เนี่ยได้รับความนิยมเนี่ยช่วงหลังเนี่ยผมมองว่าเป็นรถสองประตูที่ทำออกมาได้ถูกใจคนไทยนะครับผมแต่ถ้าเกิดยุโรปไม่ต้องพูดถึงนะถูกใจมานานแล้วนะคนไทยเนี่ยเพิ่งจะมาชอบ Audi กับสองประตูตัวเล็กก็จะเป็น ที ที ตัวใหญ่ก็จะเป็น อาร์ แปด นี่คือตัว ที ที เอส ที่ต้องบอกเลยว่าใหม่กริบน้องๆป้ายแดงออกห้างตอนนั้นมาสี่ล้านเจ็ดนะครับผมเพราะตัวพิเศษของเขาเป็นตัว S-Line Quattro ขับสี่ล้ออิสระ มั่นใจในความปลอดภัยได้นะครับผมกับวิวัฒนาการของ Audi ที่ทำตัว ที ที ออกมาได้สามเจนนี่คือ เจนน่าจะเจนสุดท้ายแล้วแล้วก็จะไม่ผลิตแล้วนะครับผมสำหรับ Audi นะครับผมก็จะมีขายเฉพาะที่ค้างสต็อกอยู่กับรถมือสองในตลาด ต้องขอบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจที่ได้มารีวิวคันนี้นะครับผมความพิเศษของคันนี้ก็คือเบาะภายในต้องบอกก่อนเลยสีแดงสดจริงๆนะฮะผมเป็นหนัง Nappa กับลาย diamond cut นะฮะก็ตัดสามเหลี่ยมเป็นเป็นรูปอ่าเหมือนเพชรพูดง่ายๆ diamond cut นะฮะมากับดีไซน์ล้ำยุคความเป็นสปอร์ตดุดันนะฮะช่องแอร์เป็น วงกลมเหมือนจอเครื่องบินนะฮะวิธีการปรับโหมดอุณหภูมินี่ปรับตรงนี้ครับผมนี่ ยี่สิบจุดห้า เราหมุนครับผมขึ้นสักนิดนึง นี่ครับ อันนี้เป่าหน้า อากาศหมุนเวียนใช้หมุนเอาหมดเลยนะครับผมตรงนี้ นี่ครับ เอ ซี on off ก็ปิดเอา นี่คือดีไซน์ที่ Audi ที ที ให้มากับปี สองพันสิบแปด เป็นรถที่วิ่งน้อยจริงๆ หกหมื่น โลมือเดียวประวัติสวย เข้าศูนย์ตลอดมากับจอที่เขาเรียกว่า Virtual Cockpit หรือเหมือนห้องนักบินนั่นเองนะครับผม มีความ อ่า modern ทันสมัย อ่าล้ำยุคเทคโนโลยีที่ให้มานะครับผมนะฮะเราขออนุญาตเปลี่ยนปิดปิดเสียงวิทยุสักนิดหนึ่งนะฮะผมก่อนที่จะโดนลิขสิทธิ์ สามารถเชื่อมต่อกับได้หลายหลายๆสิ่งฮะ media radio sound นะฮะปรับ เช็คว่ามีอะไรเตือนไหมเกี่ยวกับรถยนต์นะฮะโทรศัพท์ได้หมดนะ map ขึ้นแผนที่ลองกดเข้าไปที่ครับ นี่ครับผม Navigator มาเต็มจอนี่นึกว่าอยู่บนเครื่องบินมองลงมาข้างล่างนะฮะนี่ก็บอกหมดเลยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมนี่คือสิ่งที่ตัว สองพันสิบแปด ให้มานะฮะมากับดีไซน์ความเป็นสปอร์ต พวงมาลัยสามก้านใหม่กริปเดินตัดด้วยด้ายสีแดงกับช่วงท้ายที่ตัดเพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตและความสะดวกสบายในการขึ้นลงนะครับผมระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ทุกจุดเพราะมันคือรถปี สิบแปด ใหม่เข้าสู่ตลอดมีอะไรก็เคลมได้หมดนะครับผมคันนี้ประวัติใสประวัติสวยมากับเกียร์หก speed S-Tronic ขับเคลื่อนสี่ล้ออิสระเพราะฉะนั้นปลอดภัยเกาะถนนสุดๆใครที่ชอบรถแรงรถเร็ว สะใจคันนี้นอกจากจะแรงแล้วยังปลอดภัยเพราะว่ามันขับสี่เพิ่มความเกาะถนนเป็นพิเศษนี่คือวิวัฒนาการของ Audi ที ที ที่ผลิตออกมากี่เจนก็ได้รับความนิยมสูงสุดจริงๆเป็นอีกหนึ่งรถสปอร์ตสองประตูที่ได้รับความนิยมไม่แพ้ในหลายๆแบรนด์นะครับผม Audi อาร์ แปด Audi ที ที นะฮะมากับนี่ฮะ Quattro ถ้าเป็นภาษาอิตาเลียนนะฮะก็แปลว่าสี่ก็คือขับสี่นั่นเองแต่เป็นขับสี่อิสระที่เขาประมวลผลในเวลาในการขับขี่ว่าล้อไหนหมุนยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมต้องยอมรับวิวัฒนาการเขาจริงๆเป็นรถเล็กฮะก็ เหมาะสำหรับเป็นรถคันที่สองที่สามของบ้านนะครับผมก็มีรถเก๋งแล้วรถตู้แล้วก็มามารถสปอร์ตอีกสักหนึ่งคันสองประตูซื้อไปไม่มีราคาร่วงนะครับผมเก็บไว้อนาคตมีแต่ราคาขึ้นนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมสองประตูถึงแพงกว่าสี่ประตูทั้งที่ต้นทุนผลิตน้อยกว่าไปตั้งสองประตูแต่สิ่งที่ได้ไปคือความ Luxury Premium Car อันนี้คือ Luxury Premium Sport นะครับผมก็เป็นรถสปอร์ตไซส์เล็กที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีนะฮะจอเจอเขาคมชัดทุกอย่างนี่คือความสวยงามขับไปแล้วโดดเด่นนะฮะเป็นบุกเป็นดูมีสไตล์ดูมี taste นะฮะขับรถยุโรปอ่าสปอร์ตสองประตูนี่มี taste มี มีภาพลักษณ์ที่ดีกว่า สอง ประตูญี่ปุ่นอย่างแน่นอนนะฮะถึงได้รับการยอมรับเป็นทั่วโลกนะฮะมากับกระจกขอบ frameless นะฮะเราก็จะเห็นว่ามันไม่มีขอบนะฮะปิดเปิดก็จะ เด้งเด้งปิดมันก็จะเด้งขึ้นมาเองปึ๊ดนะฮะประตูเวลาเขาเรียกกระจกหล่นนะครับพูดง่ายๆนะฮะเวลาเราเปิดประตูกระจกก็จะหล่นมานิดนึงเวลาปิดก็จะปิดสนิทนะฮะก็ตัวออปชันภายในก็ไม่มีอะไรนะครับโหมดการขับขี่ก็ปรับได้ถึงห้าโหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวลองดูซิว่ามันปรับตรงไหนนะฮะนะฮะปั๊บโอ้โหมี Night View มี Navigator ให้เราเลือกด้วยนะครับผมขออนุญาตอ่า เรียนรู้สักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ ใครที่ อยากได้รถดีๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคันที่วิ่งมาน้อยจริงๆใหม่จริงๆประวัติสวยจริงๆนะครับผมเดี๋ยว back กลับไปนะครับผมเราเลื่อนมาที่เอ่อ map แล้ว ซาวครับผม All Car บนสุดครับทิ่มเข้าไป นี่ก็จะบอกหมดว่าน้ำมันวิ่งได้อีกห้าสิบห้ากิโลถึง นะครับโหมดการขับขี่ต่างๆที่ให้มาเนี่ยต้องบอกว่าแหมครบจบจริงๆนะครับผม ก็ขับสนุกครับผม Warning ไม่มีอะไร นะครับผม ก็ล้ำยุคอะฮะพูดง่ายๆทุกอย่างอยู่ที่ปลายสัมผัสอยู่ที่พวงมาลัยของท่านนะฮะเป็นระบบ Push Start Keyless Keyless Go นะพกกุญแจไว้ในกระเป๋าก็ล้วงเปิดประตูก็เปิดได้เลยนะฮะก็ คุ้มค่า สามารถ แหม ไม่รู้จะบรรยายยังไงดีฮะกับรถใหม่ๆมันไม่มีอะไรให้ติครับ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญประวัติสวยนะฮะภายในยังใหม่กริบเลยนะฮะมากับภายในเบาะแดงนี่ก็เพิ่มความเป็นสปอร์ตความร้อนแรงให้กับผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีห้องเครื่องไม่ต้องพูดถึงว่าสวยใหม่แค่ไหนอ๋อเรากดตรงนี้ครับ Drive Select นะครับผมมีการขับขี่ปรับได้ห้าโหมดนะฮะเรากดไปตรงนี้ปั๊บเข้าไปปุ๊บนี่ขึ้นที่หน้าจอเลยครับว่าอันบนก็เป็น Efficiency Comfort Sport นะฮะ Dynamic Individual นะครับผมแล้วก็เลือกขับขี่ได้ที่ง่ายๆในการขับขี่ในเมืองก็ออโต้ไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะก็สวยงามครับผมเป็นอีกหนึ่งคันที่ใครหาอยู่ Audi ที ที ก็ลองพิจารณาคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ประวัติสวยราคาดีออกใหม่ๆตอนนั้นสี่ล้านเจ็ดตอนนี้หายราคาหายไปสองล้าน กว่าบาทแล้วครับผมวันนี้มาเปิดกับราคาสองล้านต้นๆนะฮะกับรถสองประตูประวัติสวยๆมือเดียวมีประวัติศูนย์ตลอดเชื่อเหลือเกินว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ใครที่หารุ่นนี้อยู่จะต้องแวะมาพิจารณาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกว่าแล้วผมพาไปลองนั่งลองขับดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับไปชมกันครับ ครับผมได้เวลามาชมความงามขุมพลังห้องเครื่องกับเจ้า Audi ที ที เอส นะครับผม Audi ต้องบอกว่าช่วงหลังทำรถสองประตูสปอร์ตออกมานี่ว่าสุดยอดจริงๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ แปด หรือ Audi ที ที นะครับผมได้รับความนิยมทั่วโลกจริงๆโดยเฉพาะคนไทยหลังๆมาขับ Audi สองประตูกันเยอะคันนี้มากับเครื่องยนต์ขุมพลังสี่สูบเทอร์โบ ส สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ต้องบอกว่าเครื่องยนต์นี่สวยจัดฟิตจริง เพราะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงวิ่งเพียงแค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้น มีประวัติเข้าศูนย์ตั้งแต่ศูนย์กิโลแรกนะฮะ นี่คือความเดิมความสวยของเขานะครับผมนี่ครับเลขเลิกทุกอย่างยังอยู่คมชัดเปรียบเสมือนรถป้ายแดงก็ว่าได้ เพราะว่าได้รับการบำรุงรักษาจากโชว์รูมอย่างดีนะครับผมเราจะเห็นได้ว่า ไม่มีเฉียวชนพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนมาแล้วมีชนมามาเอาค่าเสียเวลาเดินทางมาดูรถรถผมสวยจริงสวยจัดคันนี้ต้องบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันว่าแล้วพาไปลองนั่งว่า สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าของ Audi แรงม้ายุโรปมันแรงแค่ไหนไปลองกันครับ มาครับผมได้เวลามาทำการรีวิวทดลองขับนะครับผมวันนี้พี่ขาวบอกว่าถ้าเกิดลำ Audi ไม่ขึ้นเอาลำเหลืองมารับรอบนี้ถ้าเกิดทองกวาวยังไม่ขึ้นอีกรอบหน้าต้องเกวียนแล้วครับผมก่อนที่จะไปขับก็พามาให้ชมล้อก่อนนะว่าเป็นล้อ Audi Five Twin Spoke ห้าก้านคู่ขอบ สิบเก้า นิ้วมากับยาง สองสี่ห้า สามห้า อาร์ สิบเก้า ทั้ง สี่ ล้อนะครับผมก็ยังใหม่ยังสวยใช้ได้อีกนานนะครับผมนะครับผมก็เป็น keyless go ครับเอามือล้วงครับลงประตูรถล็อกอยู่เนี่ยมือล้วงเข้าไปก็เปิดได้เลยนะครับผมเป็นตัว push start นะครับผมนะครับผม นี่กดตรงนี้เข้าไปครับ นี่ครับทำงานเรียบร้อยโอ้โหเสียงลั่นๆกระหึ่มกระหึ่มเลยนะครับผมเร่งเบิ้ลสักนิดนึงครับ นะครับผม ก่อนอื่นต้องขออนุญาตคาด belt ก่อนนะครับเพราะรถเขาแรงจริงครับผมคนขับก็แก่แล้วด้วย <laughs> ไม่กล้าขับรถเร็วนะครับผมเอาสักเกียร์สองเกียร์พอนะครับผมว่าดูแล้วเนี่ยแหมไม่ค่อยเหมาะกับคนไม่ชอบความเร็วอย่างผมเท่าไหร่นะผมต้องมาสไตล์ มาเฟียซิ่งซิ่งนุ่มๆหน่อยนะฮะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนและคนที่ชอบความเร็วนะมีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะรถเล็กๆอย่างนี้ยังมีกล้องถอยเลยนะครับผมนี่คือออปชันที่ให้มากับ Audi ที ที เอส Quattro ขับสี่นะครับผมสิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับการขับสี่ก็คือทำให้การควบคุมเนี่ยรถลื่นไถลเนี่ยดีมากนะฮะไม่ขับขี่ปลอดภัยถ้าเกิดเป็นรถสปอร์ตสองประตูที่ขับหลังอย่างเดียวบางทีออกตัวแรงๆถนนลื่นๆเนี่ยล้อหลังแซงล้อหน้าครับหมุนดีครับผมแต่ขับสี่นี่มันจะอิสระนี่มันจะกระจายกำลังออกไปนี่คือความปลอดภัยที่คุณจะได้กับ Audi นะครับผมมาตรฐานห้าห่วงทนหายไปหนึ่งห่วงหรือสี่ห่วง Audi ที ที เอส นะครับผมก็เป็นรถสปอร์ตนะฮะก็จะมีความกระด้างในตัวนะฮะจะนุ่มนวลมากไม่ได้เพราะต้องขับเร็วนะฮะเพื่อความทรงตัวในการขับขี่เดี๋ยวผมพาลองวิ่งสักเกียร์สองเกียร์ดูว่ามันร้อนแรงแค่ไหนกับรถสปอร์ตสองประตูพันเล็กกับ Audi ที่เป็นน้องเล็กของ อาร์ แปด มากับรหัส ที ที เอส นะครับผมลองดูนะครับผมว่ามันจะแรงเร้าแค่ไหนนะครับผม เรียกได้ว่ามาตามเท้าฮะเขาเคลมเอาไว้ว่าศูนย์ถึงร้อยประมาณ ห้าหก วิเท่านั้น ก็แรง ได้ใจจริงๆกับรถเล็กๆ เนื่องจากรถน้ำหนักเบาไซส์เล็กเครื่องวิ่งตรงลงล้อเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียเวลาทด ความเร็วนะครับผมก็เหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมา ก็นี่คือเสน่ห์ของการขับรถสปอร์ตสองประตูที่เขาสร้างออกมาให้กับคนที่ ชอบความเร็วกับรูปทรงคูเป้หลังลาดลาดขับเมื่อไหร่ก็เท่สาวก็เหลียวขับกินกาแฟเที่ยวผับเที่ยวบาร์จอดข้างหน้าเท่านั้นนะครับผมรถระดับนี้นะฮะจอดที่จอดซุปเปอร์คาร์ยังได้เลยนะครับผมหลายๆแบรนด์อาจจะต้องหันมาเหลียวนะครับขับ บี เอ็ม ขับเบนซ์นี่เจอ Audi เข้าไปนี่ยามงงให้มันยี่ห้ออะไรวะให้จอดซุปเปอร์คาร์ก่อนเลยหลายครั้งนะเข้าไปในห้างผมเจอ Audi จอดในที่ซุปเปอร์คาร์ทั้งที่จริงๆแล้วถ้าเกิดจะให้ว่าเป็นนับซุปเปอร์คาร์หรือเปล่าก็ไม่น่าใช่นี่คือเสน่ห์ของ Audi TTs นะครับสนใจก็ลองทักเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงคันนี้สวยจริงและถูกจริงนะครับผมครับผมกลับรถแล้วไอ้สักเกียร์สองเกียร์แล้วกันนะครับผมข้างหน้าจะเพิ่งเบรกเลยครับแหมมีระยะอัดหน่อย โอ้โหอยู่ที่ใจเท่านั้นครับผมกดปึ๊ดเดียวแหมเทอร์โบทำงานดึงหลังหงายเลยครับก็แรงจริงแรงจังนะครับผม เสียงคำรามดีมากฮะ มาลองขับกันดูได้นะครับผมแล้วเจอกันนะครับ
รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door.
Smart Car.